สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจาก Dragonfly การเกษตรนะครับวันนี้เรามีแม่ปั๊มนะครับเครื่อง 767 นะครับผมทั้งคันเล็กกับคันใหญ่นะครับทั้ง 8 ตัวเลยเดี๋ยวผมจะมา ให้ดูกันว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะผมทั้ง 8 ตัวนี้นะครับไปดูกันเลยครับมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับผมตัวนี้เลย นะครับเริ่มกันที่คันเล็กกันก่อนนะครับนี่ครับผมจะมีวัสดุนะครับข้อต่อเนี่ยจะเป็นมีเนียมนะครับตรงนี้นะครับเป็นมีเนียมมาพร้อมกับสายถักตรงนี้นะครับนี่สายถักยาวมาเลยเป็นมีเนียมซึ่งน้ำหนักเนี่ยจะเบานะผมตัวนี้น้ำหนักเบา แล้วต่อไปนะผมตัวที่ 2 จะเป็นตัวอัปเกรดขึ้นมาหน่อยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูตัวที่ 2 ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับจะได้นะครับข้อต่อเป็นทองเหลืองแท้นะครับผมตรงนี้เลย เป็นทองเหลืองแท้นะครับ แล้วก็มีสายถักนั่นเองครับนี่ครับสายถักมาอีกฝั่งก็เป็นทองเหลืองแท้เหมือนกันครับแต่ว่าตัวเนี้ยยังไม่ได้ทองเหลืองแท้ทั้งหมดเพราะว่าข้อต่อตรงนี้ครับข้างล่างนะผมยังเป็นพลาสติกแล้วก็ข้างบนตัวนี้นะครับเป็นพลาสติกอยู่นั่นเอง เดี๋ยวพามาดูอัปเกรดนะครับผมตัวใหญ่ก็คือตัวที่3นะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยจะได้หม้อลมเดี่ยวด้วยนะครับผมลมจะแรงขึ้นมากกว่าเดิมนะครับนี่ครับแล้วก็ตรงข้อต่อตรงนี้นะครับผมจะเป็น stainless steel นะครับนี่ครับผมใช้งานได้ยาวๆเลย ทนแข็งแรงแน่นอนครับ มาพร้อมกับทองเหลืองเหมือนกันครับข้อต่อทั้งหมดครับต้องบอกว่าทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นข้างล่างนะครับตรงนี้ ก็เป็นทองเหลืองแท้นะครับแล้วก็ข้างบนด้วย นี่ และตัวที่4นะครับผมตัวสุดท้ายเลยจัดเต็มครับผมเป็นหม้อลมคู่ครับตัวนี้ครับเป็นตัวที่แรงที่สุดของทางร้านเลยครับผมนี่ แล้วก็เป็นทองเหลืองแท้ทั้งหมดเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นข้อต่อข้างล่างนะครับตรงนี้ก็เป็นทองเหลืองข้างบนก็เป็นทองเหลืองครับนี่แล้วก็ก้านตรงนี้นะครับผมเป็น stainless steel นะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนตัวนี้ใช้งานกันยาวๆครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับผมสเปคจะคล้ายกับคลัตช์เล็กเลยต่างกันแค่คลัตช์เท่านั้นนะครับนี่เป็นมีเนียมนะครับผมวัสดุมีเนียมตัวนี้ก็เป็นทองเหลืองแท้นะครับนี่แล้วก็เป็นหม้อลมเดี่ยว หม้อลมคู่นะครับตัวนี้นี่ครับผมเหมือนกันเลยต่างกันแค่ที่คลัตช์เล็กกับคลัตช์ใหญ่เท่านั้นนะครับ สำหรับนะครับลูกค้าที่มองหาอะไหล่ทดแทนหรือว่าอะไหล่สำรองครับผมทาง Dragonfly การเกษตรก็มีพร้อมจำหน่ายนะครับตอนนี้ใครที่สนใจนะผมสามารถดูได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะครับหรือว่าทักมาคอมเมนต์ได้เลยร้านเรานะผมมีของพร้อมจะส่งครับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ